สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้จะพามาดู ไผ่ตงศรีปราจีน ที่ผมปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ได้ประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ ก่อนนี้ขยายพันธุ์โดย เอามาปลูกโดยกิ่ง แขนงนะครับ ไปตัดกิ่งแขนงที่มีรากมาแล้วก็ เอาไปชำไว้ 4-5 เดือนนะครับ พอรากเดินดีแล้ว ใบแตกดีแล้วก็เอามาปลูกครับ ปลูกช่วงประมาณปลายฝนนะครับ แล้วก็ มี ตักน้ำรดอยู่ช่วงหนึ่งครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ นี่ครับปลูกไว้ริมคลองครับ นี่ครับ เดือนนี้เป็นเดือน กันยายนปี 2566 นะครับ เมื่อคืนฝนตกเยอะเลยครับ วันนี้ก็ดูชุ่มฉ่ำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกอใกล้ๆนะครับ อันนี้หน่อลอยแล้วครับ หน่อบินแล้วครับ ดู นู่น ขึ้นไปสัก 2 เมตรได้นะครับ โคนใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับ 4-5 นิ้วได้ครับ อันนี้เป็นลำของปีที่แล้วครับ อันนี้ก็มีตัดไปกินบ้างครับ หน่ออร่อยครับ รสชาติหวานอร่อย อันนี้ก็บินนะครับหน่อนี้ อันนี้น่าจะเป็นเพี้ยนะครับ นี่ มดมาตอมมากินอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดู กอต่อไปนะครับ ปลูกไว้4กอนะครับ ไผ่ตงศรีปราจีน อันนี้เป็นกอที่2อันนี้ผมมา สางกอไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูหน่อครับ นี่ครับหน่อยังไม่ ยาวเลยครับ เทียบกับมีดครับ ประมาณนี้ประมาณ30 เซนได้ครับ นี่ครับ แล้วข้างในอีกหน่อนึง ไผ่ตงศรีปราจีนถ้าได้น้ำได้ฝนนี่ ออกหน่อดีมากเลยนะครับ แต่ผมไม่เคยให้น้ำเลยนะครับ หลังจากปลูก 2-3 เดือนนะครับให้น้ำพอติดปุ๊บก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยครับ อันนี้กอที่3ครับ นี่ มีหน่อนะครับ นี่ก็หน่อนึง อันนี้สางกอไว้ เมื่อปีที่แล้ว อันนี้เป็นชุดแรกครับ ชุดแรกปีแรกที่ แตกลำขึ้นมา ตอนแรกลำขึ้นมาจะลำเล็กๆนะครับ แล้วก็ขยายใหญ่อันนี้ลำของปีที่แล้ว ลำของปีก่อนครับอันนี้ลำปีก่อน อันนี้ลำของปีที่แล้ว นี่ครับปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็จะใหญ่ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวไปดูอีก กอนึงครับกอสุดท้าย อันนี้มันกอใหญ่กว่าทุกๆกอเลยครับ เดี๋ยวให้ดูไกลๆก่อน นี่ หน่อใหญ่มากเลยครับดู ตรงโคนครับ นี่ครับ โอ้น่าจะ6 นิ้วได้นะมั้ง นี่ครับหน่อออกรอบกอเลยครับ กอนี้จะออก เยอะกว่าทุกกอเลยครับน่าจะเป็นเพราะว่า อยู่ทางด้านริมครับได้รับแสงแดดดี อันนี้หน่อมันซ้อนกันครับ ผมก็เลยตัดหน่อข้างใน เอาไปกินนะครับเอาไว้หน่อข้างนอก กอจะได้ไม่ แน่นเกินไปครับ ในอย่างนี้ครับ มันซ้อนกันอยู่ เดี๋ยวหน่อใหญ่สักนิดนึงเดี๋ยวผมจะมาตัดอันนี้ออก อันนี้ก็ไปลำ ชุดแรกนะครับนี่ครับ ผมแต่ง เมื่อปีที่แล้วแต่งออกครับ ตัดออกกอจะได้โล่งๆครับ นี่ก็ใหญ่ครับ ออกรอบกอเลยครับหน่อ นี่ครับ เนี่ยดูมันซ้อนออกมา3ชั้นเลย1 2 3โอ้อันนี้เน่าครับ หน่อฟอครับ นี่ฟอครับ ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ผมไม่ค่อยได้ตัดทิ้งนะครับกะจะเอาไว้ ลำครับให้กอมันใหญ่ๆดูสวยดีครับ นี่ครับดูไกลๆ อันนี้ ในบรรดา4กอ อันนี้กอใหญ่สุดครับ นี่กอที่2อันนี้เล็กครับ กอที่3กอที่4อยู่นู่นนะไกลๆนู่น กอตรงกลางตรงนี้เป็น ไผ่หกนะครับ แซมไผ่หก ยักษ์ไว้กอหนึ่งตรงนี้ หกยักษ์นี่ก็ปลูกพร้อมกันนะครับ อันนี้สังกอเมื่อปีที่แล้ว ถ้าเทียบอายุเท่ากัน ปลูกพร้อมกัน ไผ่ตงศรีปราจีนลำจะใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าไผ่หกกักจะ ลำใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ปีต่อไปลำก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ หน่อก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆดูข้างบนก็มีรากมีกิ่งแขนงที่ออกรากนะครับ นี่ อันนี้ครับ อันนี้สามารถตัดแล้วไปชำได้นะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้ครับตัด ไม่ได้ชำไม่ได้ตอนไม่ได้ ตอนที่แขนงนะครับผมตัดออกมาเลยครับตัดแล้วก็ไปชำ ใส่เข่งพลาสติกเล็กๆครับ แล้วก็ชำเลยครับ น้ำชุ่มๆ ถ้า ใช้น้ำชุ่มๆครับรดน้ำชุ่มๆทุกวันติดแน่นอนครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ